มื้อนี้ก็สิมาแนะนำผักที่ปลูกครั้งเดียวแล้วเก็บกินได้โดนๆเนาะค่ะ นั่นก็คือผักปังค่ะ ผักปังที่สวนของเราจะมีทั้งสีเขียวแล้วก็สีม่วงค่ะ เป็นผักปังใหญ่เนาะค่ะ ปลูกเที่ยเดียวบ่ต้องเฮ็ดค้างบ่ต้องเฮ็ดหยังค่ะ ตัดแล้วเพิ่นก็จะแตกยิ่งตัดยิ่งแตกค่ะทนโรคค่ะ
ค่ะ
ผักปังนี่บ่ค่อยมีศัตรูพืชค่ะสิมีแหน่เป็นหนอนเนาะค่ะ แต่ว่าโดนๆก็จั่งสิค่อยเห็นตัวหนึ่งเราก็ค่อยบี้เอาค่ะ เวลายอดมีรอยเจาะรอยหยังเราก็ต้องคอยตรวจสอบเนาะค่ะ
เพิ่น
แล้วอีกอย่างหนึ่งเพิ่นสู้หญ้าได้ค่ะ พืชตัวนี้เพิ่นสู้หญ้าได้คักเบิ่งจากแปลงของเราเลย ปลูกไว้แกมหญ้าแกมหยังเพิ่นก็ยังขึ้นมาให้เราได้เก็บยอดอวบๆแบบนี้เนาะค่ะวิธีการรักษาก็ง่ายๆเลยค่ะ
วิธี
รดน้ำทุกมื้อเนาะค่ะ รดน้ำทุกวันวันละหนึ่งครั้งเนาะ แล้วปุ๋ยเราใส่แบบใดแม่นบ่ เราจะใส่ปุ๋ยคอกค่ะ ทุกๆหนึ่งเดือนเราก็จะมีปุ๋ยคอกมาโรยแหน่ แล้วก็เวลาต้นเพิ่นโทรมแหน่เราก็จะให้ยูเรียค่ะ
เวลา
ยูเรียเราก็บ่ให้หลายเราก็จะให้บางๆค่ะ เพื่อให้ยอดเพิ่นใหญ่เพิ่นเขียวเพิ่นอวบเนาะค่ะ ผักกินใบนี่เราก็ต้องเน้นยูเรียเพื่อเพิ่มไนโตรเจนในผักในดินเนาะค่ะ
ใน
พอเราตัดออกนี่อีกประมาณสามมื้อเราก็จะได้ตัดอีกรอบค่ะ ผักปังนี่เฮ็ดง่ายค่ะ ง่ายที่สุดในบรรดาผักที่เคยปลูกมา ผักปังสามารถขยายพันธุ์ได้หลายวิธีค่ะ สองวิธีเนาะค่ะ วิธีแรกก็คือหว่านด้วยเมล็ดค่ะ
คือ
เมล็ดผักปังของเราเก็บเอาเมล็ดไปตากแห้งหรือไผสิหว่านสดก็ได้ค่ะหนึ่งวิธีของเราก็คือตัดก้านของเขาชำเนาะค่ะ
เรา อีก
เอาข้อตาของเขาลงปักชำในดินก็จะออกรากค่ะ เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายๆค่ะ ผักปังนี่ก็จะมีเมล็ดประมาณช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะ
หน้า
เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ถ้าขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆค่ะ เราเก็บของเราเองเลยค่ะ จะต้องบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะ
ตอน
นี่ทางสวนของเราก็มีการเพาะเมล็ดผักปังสีแดงหรือเอิ้นผักปังสีม่วงนั่นเองค่ะ
ของ
ยอดก็จะอวบคือกันค่ะ ช่วงนี้กำลังขยายพันธุ์อยู่ค่ะ ก็อยากแนะนำอยู่ค่ะ อยากแนะนำให้ปลูกอยู่ หรือว่าผู้ใดบ่ได้ปลูกขาย บ่ได้ปลูกจำหน่าย ปลูกไว้ถ้ากินก็ปลูกไว้จักต้นสองต้นนี้ได้เก็บกินอยู่หมดปีค่ะ บ่ต้องซื้อเพิ่นเนาะ เบิ่งกำละสิบของเราค่ะ อันนี้เราเฮ็ดกำละสิบบาทเนาะค่ะ